สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr.Nattawat นะครับก่อนเข้าเนื้อหาคลิปฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นยูทูบเบอร์สาวลาวที่มีช่องว่าสาวลาวไปไหนได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเปรียบเทียบระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวในปี สองพันยี่สิบสี่ โดยการยกกรุงเทพมาเปรียบเทียบกับเวียงจันทร์นะครับเมืองหลวงของสองประเทศแล้วก็ได้มีการเปรียบเทียบการเดินทางระบบขนส่งมวลชนในกรุงเทพและเวียงจันทร์รวมถึงการดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ในกรุงเทพและเวียงจันทร์แล้วก็เปรียบเทียบเงินค่าแรงขั้นต่ำต่อชั่วโมงของไทยกับลาวนะครับประมาณนี้ประเด็นที่ผมได้เข้าไปฟังใน channel ของน้องสาวลาวท่านนี้นะครับก็ได้เปรียบเทียบประมาณนี้แต่ว่ามันดัดกลายเป็นกระแสดราม่าและก็เป็นการเรียกทัวร์ชุดใหญ่ลงไปในช่องสาวลาวไปไหนนะครับผมอย่างเช่นประเด็นที่เปรียบเทียบการเดินทางระบบขนส่งมวลชนอย่างลาวกับไทยเวียงจันทร์และกรุงเทพเนาะก็สาวลาวก็ได้มีการเปรียบเทียบว่าในเวียงจันทร์เนี่ยการเดินทางส่วนใหญ่ก็จะใช้รถส่วนตัวนะครับผมแล้วก็จะมีแท็กซี่ Grab นะผมแล้วก็มีแอปพลิเคชันที่สามารถเรียก Grab ได้เป็นการเดินทางที่สะดวกและรถไม่ติดนะครับผมส่วนในกรุงเทพเนี่ยการเดินทางส่วนมากเนี่ยเขาจะใช้รถไฟฟ้าเพราะว่ามันจะช่วยย่นระยะเวลาในการเดินทางได้ง่ายแต่ถึงอย่างนั้นนะครับคนก็ยังแน่นประเด็นนี้เนี่ยก็มีการถกเถียงขึ้นมาอย่างมากเลยเนาะใน channel ของน้องท่านนี้นะครับสำหรับประเด็นการเดินทางในกรุงเทพนะผมอย่างเช่นรถไฟฟ้าคนเยอะมีทางด่วนยกระดับแต่ว่ารถก็ยังติดเหมือนเดิมนะครับผมผมมองว่าการเปรียบเทียบของยูทูบเบอร์ลาวท่านนี้เนี่ยผมมองว่าโอเคแหละคุณอาจจะเปรียบเทียบกรุงเทพและเวียงจันทร์เนี่ยในชื่อคอนเทนต์อ่ะใช่แต่จากที่ผมดูลักษณะการเปรียบเทียบแล้วเหมือนกับเปรียบเทียบระหว่างเวียงจันทร์กับข้อเสียของกรุงเทพซะมากกว่านะผมเพราะว่ากรุงเทพเนี่ยก็ต้องบอกว่าคนเยอะคนเยอะแล้วก็รถเยอะทำให้รถติดทำให้การเดินทางลำบากนะครับผมแล้วก็กรุงเทพก็ได้มีการขยายทางตลอดเวลาเพื่อรองรับผู้คนรวมถึงรถไฟฟ้าซึ่งมีการขยายตลอดออกไปข้างนอกเมืองเยอะมากนะปัจจุบันแต่คนก็ยังยังเยอะเหมือนเดิมเพราะว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองธุรกิจขนาดใหญ่แล้วก็ผู้คนจากทั่วโลกเนี่ยเดินทางมานะผมมาเที่ยวมาทำธุรกิจมีหลายชาติมากๆรวมถึงคนไทยทุกภาคเนี่ยก็แทบจะลงไปทำงานที่กรุงเทพกันเกือบทั้งหมดเลยทำให้ประชากรในกรุงเทพเยอะมากนะผมประมาณนี้เนาะประเด็นนี้ก็ถ้าถามว่าเปรียบเทียบกรุงเทพกับเวียงจันทร์จะไม่มีประเด็นดราม่าอันนี้อธิบายแบบอาจจะดูแบบไม่ละเอียดแล้วก็อธิบายในความคิดเห็นส่วนตัวซะมากกว่านะผมอย่างเช่นประเด็นนี้แล้วก็จะมีประเด็นเกี่ยวกับการซื้อคอนโด ในไทยเพราะว่าการที่จะซื้อบ้านในในกรุงเทพเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงคนส่วนมากเลยซื้อคอนโดซะส่วนใหญ่นะครับก็ประมาณนี้ซึ่งข้อนี้ก็อธิบายไม่ชัดเจนอีกนะครับก็จากที่น้องอธิบายเนี่ยก็คนอาจจะเข้าใจผิดได้ว่าคนส่วนใหญ่ไม่มีบ้านนะผมไม่มีบ้านเลยไปซื้อคอนโดเพราะว่าคอนโดมันถูกกว่าบ้านแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพเนี่ยเขาก็มีบ้านกันทุกคนแหละครับมีบ้านกันหมดแหละนะครับแต่ว่าเพื่อความสะดวกสบายในการทำงานในการใช้ชีวิตก็จำเป็นต้องซื้อคอนโดที่อยู่ใกล้ที่ทำงานที่สุดแต่ถ้าจะซื้อบ้านในกรุงเทพจริงๆเนี่ยราคามันก็จะสูงมากๆเพราะว่าที่ดินมันแพงแต่ว่าก็มีหลายคนที่ซื้อบ้านในรอบๆกรุงเทพนะผมในปริมณฑลบริเวณรอบๆเนี่ยก็เยอะเยอะมากๆเหมือนกันเพราะว่าราคาก็ไม่ได้แพงเท่าใจกลางกรุงเทพนะครับถ้าน้องอธิบายคร่าวๆแบบนี้อาจจะเข้าใจได้ง่ายกว่าแต่ว่าอธิบายไม่ละเอียดคนอาจจะตีความได้ผิดนะผมเลยเป็นประเด็นขึ้นมานะครับทีนี้ผมได้เข้าไปดูการเปรียบเทียบของอ่าน้องสาวลาวคนนี้ในช anel นี้นะผมมองว่าเปรียบเทียบในเชิงความชอบความรู้สึกส่วนตัวซะมากกว่าไม่ได้เปรียบเทียบแบบไทยและลาวกรุงเทพจริงๆอะถ้าเปรียบเทียบกันจริงๆเลยเนี่ยก็แค่ยกตัวอย่างว่าลาวมีอะไรกรุงเทพมีอะไรเวียงจันทร์มีอะไรอะไรที่เวียงจันทร์มีกรุงเทพไม่มีจุดไหนที่กรุงเทพควรมีจุดไหนที่เวียงจันทร์ควรมีเปรียบเทียบประมาณนี้ดีกว่านะครับมันจะง่ายกว่าอันนี้ผมมองว่าเหมือนเปรียบเทียบความรู้สึกส่วนตัวซะมากกว่าอย่างเช่นไม่ชอบคนเยอะไม่ชอบความวุ่นวายของเมืองอันนี้คือในมุมความรู้สึกส่วนตัวละนะครับแล้วก็ในเรื่องของผู้คนที่หนาแน่นแล้วก็รถที่เยอะซึ่งอาจจะดูเป็นจุดปัญหาของกรุงเทพเนี่ยนะผมประเด็นนี้ผมมองว่าอยากจะให้น้องเข้าใจนิดนึงนะครับที่เปรียบเทียบกับลาวลาวเนี่ยรถไม่ติดคนใช้ชีวิตได้สบายมากๆอยู่บ้านกับครอบครัวแล้วก็ขี่รถออกไปทำงานแบบชิลๆจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องเปรียบเทียบกับกรุงเทพก็ได้นะเพราะรูปแบบการใช้ชีวิตของแต่ละเมืองเนี่ยมันก็มีหลายเมืองมากๆนะผมอย่างเช่นถ้าต้องการที่จะใช้ชีวิตแบบเวียงจันทร์แบบนั้นในในไทยก็มีหลายเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นขอนแก่นอุบลอุดรเชียงใหม่เชียงรายก็ได้ feel ประมาณเวียงจันทร์และทีนี้มาเปรียบเทียบกับกรุงเทพมันเป็นศูนย์กลางจริงๆไงมันเป็นเมืองที่คนเยอะเป็นเมืองระดับโลกเลยก็ว่าได้เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเยอะแล้วก็ติดอันดับจากอันดับระดับโลกเนาะมันก็มีประชากรเยอะและกรุงเทพก็ได้ทำการพัฒนาถนนหนทางตลอดเวลาขยายเส้นทางรถไฟฟ้าตลอดเวลาเพื่อรองรับไง แล้วผมเพื่อรองรับจนแบบทุกวันนี้ถนนเยอะมากรถไฟฟ้าเยอะมากแต่ก็ยังแทบจะไม่พออยู่แล้วนะครับในแง่นี้ก็คือถ้ามองในเรื่องของความพัฒนาแล้วก็การเจริญเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นว่ามีความเจริญเติบโต ของเมืองเพิ่มขึ้นนะผมในแง่นี้ถ้าเปรียบเทียบกับเวียงจันทร์ถ้าน้องแบบอยากได้ feel เวียงจันทร์แบบนั้นตลอดเวลาเลยก็แสดงว่าอยากจะแช่แข็งเวียงจันทร์ไว้ประมาณนั้นเหรอไม่อยากให้เมืองพัฒนาขึ้นไปกว่าเดิมเลยเหรอเพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าเมืองพัฒนามากขึ้นมีธุรกิจมากขึ้นคนก็ต้องเยอะมากขึ้นรถก็ต้องเยอะมากขึ้นเมืองก็ต้องพัฒนาขึ้นไปเพื่อรองรับผู้คนไม่ว่าจะเป็นถนนระบบขนส่งมวลชนรถไฟฟ้าในอนาคตถ้าเวียงจันทร์พัฒนามันก็ต้องมีมันก็ต้องมา step เดียวกับทุกๆเมืองอย่างเช่นเดียวกับกรุงเทพเหมือนกันหรือหลายๆเมืองในโลกนะครับมันก็จะต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นศูนย์กลางของประเทศไงนะผมเมืองหลวงมันคือศูนย์กลางของประเทศส่วนประเด็นนี้ก็ประมาณนี้เนาะจากที่ผมฟังเนาะอาจจะอธิบายไม่ละเอียดไปสักนิดนึงนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็มาพูดถึงประเด็นกระแสดราม่าในโลกสังคมออนไลน์นะผมใน channel ของสาวลาวไปไหนที่มีการเปรียบเทียบระหว่างไทยกับลาวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าผมอธิบายคลาดเคลื่อนยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ